สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพามาชมเครื่องตัดหญ้ามือสองญี่ปุ่นนะครับ มิตซูบิชิ TL26 นะฮะ TL26 ตัวนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 4.6 กิโลกรัมนะครับเบนซิน 2 จังหวะ 26 cc TL26 เป็นที่นิยมมากเลยนะครับ ไม่พอขายไม่พอขายตัวนี้ปั้นขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ 3,800 รวมส่งนะครับ เหตุใดเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวพี่ฟังเสียงเขานะอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายช้าๆเนาะ TL26 เนี่ย จะเป็นโมเดลที่หัวกับหางแยกกัน นะครับหัวกับหางจะแยกชิ้นกันคือวันหนึ่งข้างหน้าหัวเสียหางดีอย่างเงี้ยซื้อหัวมาใส่ใหม่หางเสียเปลี่ยนหางใหม่อะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็หางจะเป็นระบบ ลูกยาง2ชั้นซับสั่นนะครับ คือเครื่องสั่นหางสั่นมันจะมาหยุดตรงนี้เพราะฉะนั้นรุ่นนี้มันจะตัดนิ่งตัดนิ่มนะครับแล้วการ service ลูกปืนก็ค่อนข้างง่ายถอดน็อต3ตัวนี้ก็เปลี่ยนลูกปืนได้แล้วนะครับ ตัวนี้คันแฮนด์ใส่ให้ใหม่นะครับ คันเร่งเป็น เดิมตัวนี้มาเป็นแฮนด์เดี่ยวแต่เราใส่แฮนด์เขาควายให้คันเร่งเป็นแว่นๆโรบิน04ให้นะครับ หางสวยเครื่องดีนะครับ ใบมีดนี้ไม่ได้แถมนะอันนี้เอามา test นะครับเดี๋ยวเราจะมีใบมีดใหม่สายสะพายให้เรียบร้อยนะครับ ลานดึงเป็นปกติแต่ไม่หนักเดี๋ยวดูฟังเสียงของ TL นะครับมันจะนุ่มไม่ดัง นะครับ สวิตช์ปิดเปิดไม่มีนะฮะมันเป็น auto run คือกดดับอย่างเดียว กดตรงนี้มันก็จะดับเห็นไหมครับ ฟังเสียงครับ เสียงมันไม่ดังเห็นไหมมันนุ่ม เร่งเลย ครับรอบ เขาดีมากเลยนะครับ เบิ้ลอีกทีหนึ่งเร่งอีกทีนึงครับ และที่สำคัญอะไหล่เขาเยอะอะไหล่เขาเยอะ อย่างถังน้ำมันเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคาบูคลัตช์เคิร์ดลูกสูบมีหมดนะครับในท้องตลาด อันนี้มันดังเพราะว่าขาตั้งมัน เครื่องมันจะนุ่มนะเห็นไหม ขาตั้งมันกระแทกกับพื้นมันจะดัง มีขาตั้งให้นะครับ นี่ ติดง่ายเครื่องฟิตติดง่ายครับมีประกัน120วันและดูแลให้ท่านตลอดอายุการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดเก็บปลายทางก็บวกค่าบริการเพิ่ม200บาทถ้าโอนก็ 3,800 นะครับเลือกที่สะดวกได้เลย น่าเล่นครับ TL นี่ขายดีมากนะครับ รู้สึกว่าเหลือในกองอีกแค่ตัวเดียวสุดท้ายแล้ว นะครับสำหรับโควต้าเดือนนี้ ใครที่มองหาเครื่องทนๆนะครับทนๆตัดต่อเนื่องได้ทั้งวัน แล้วก็อะไรหา ง่ายแล้วก็เครื่องไม่ดังมาก รอบดี จัดไปได้เลยครับพี่ 3,800 บาทรวมส่ง มิตซูบิชิ TL26 สวัสดีครับ